พาดหัวข่าววันนี้ เปิดขั้นตอนลงทะเบียนรับเงินประกันสังคมเดือนละ 7,000 ถึง 8,000 บาทกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา33 รับเงินประกันสังคมที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด-19 ได้รับเงินทดแทน 62% ทุกคน โดยนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคมบอร์ดแถลงมติเยียวยาให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา33 ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 กำหนดให้โรค โควิด-19 ถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนเกิดการว่างงานเป็นจำนวนมากและกองทุนประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินกรณีว่างงานเพื่อเยียวยาผลกระทบ60%ของค่าจ้างรายวันในระยะเวลาไม่เกิน 90 วันหรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 7,000 บาทถึง 8,000 บาท ซึ่งขณะนี้กองทุนประกัน ว่างงานมีเงินรวม 1.6 แสนล้านบาท โดยหลังจากนี้จะนำรายละเอียดเสนอต่อครม.เพื่อเห็นชอบ และออกประกาศกฎกระทรวงตามรายละเอียดข้างต้นหลังจากนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ในครั้งนี้ที่ลาออกเลิกจ้างที่อยู่ประมาณ 1 ล้านคนและที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ตรงๆอยู่ 3.5 แสนคนรวมถึงรัฐสั่งปิดอยู่ที่ 8 แสนคนล็อตเก่า ผู้ประกันตนมีทั้งหมด 11 ล้านคนเราจะดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดนายสุทธิกล่าวทั้งนี้เพจดัฟดวงฤทธิ์ได้เผยขั้นตอนการลงทะเบียนลูกจ้างนายจ้างสามารถทำตาม 6 ขั้นตอนดังต่อไปนี้